สวัสดีค่ะ วันนี้นะ คลิปนี้ มี เว็บหนึ่งนะ เป็นเว็บ รับจ้าง ดูวิดีโอ เดี๋ยวเราไปสมัครกันเลย Get start เลยนะ หน้านี้ก็ใส่ชื่อนามสกุลนะ วันเดือนปีเกิด เลือกเพศด้วยนะคะ ใส่ Gmail ใส่ Password เลือก Captcha สมัครเสร็จแล้วเนี่ยวิ่งเข้ามาหน้านี้จะเห็นได้ว่า พอ register เสร็จเขาจะให้มาที่ 5 เหรียญเลยนะ อันนี้เป็นของ Win Tub อันนี้เป็น Detail View Detail เป็นหน้ากระเป๋าเป็นยอด balance ยอดทั้งหมดที่ได้ สมัครเข้ามาเขาก็ให้มาเลย 5 เหรียญ นี่เป็นรายละเอียดของวิดีโอแต่ละงานนะ แต่ว่าแต่ละวิดีโอก็รวมกันวันหนึ่งก็จะได้ที่ประมาณ 2.48 ดอลลาร์นะ ที่เขาจ่าย วันหนึ่งดูแค่ 5 วิดีโอ เขาจะจ่ายที่ 2.48 แล้วก็เราสามารถสะสมจนครบถึง 80 เหรียญ แล้วก็ถอนเข้ากระเป๋า PayPal ได้นะ วันละ 5 งานก็แป๊บเดียวเนอะ เดี๋ยวเราจะไปดูวิดีโอกันเลยดีกว่า ไม่ยากนะ แค่คลิกให้ครบ 5 วิดีโอ แล้วก็ดูจนสุดนะ มันจะมีแถบเวลาเดิน ดูเวลาจนสุดแล้วก็ เราก็จะกดคำว่า complete กัน เดี๋ยวไปดูกัน กดเลย เนี่ยนะก็กดเลยค่ะ ดูวิดีโอไม่ยาก มันจะอยู่ด้านล่าง กดเข้าไปดูเลย ก็จะเห็นแถบ สีฟ้าน้ำเงิน วิ่งไปจนสุดประมาณ 34 วินาทีตรงนี้ ของแต่ละวิดีโอ ก็ดูไปจนสุดอะ ดูง่ายๆนะ แค่ดูวิดีโอวันละ 5 งาน 5 วิดีโอ ได้วันละ 2.48 ดอลลาร์ก็ ไม่เลวนะ ว่างๆนะ เราสามารถ refresh หน้าจอได้นะ ในขณะที่ดูถ้าเกิดว่าบางทีมันอาจจะขึ้นกับเน็ตด้วย เกี่ยวกับเน็ตด้วยนะ เน็ตต้องแรงหน่อย เดี๋ยวดูวิดีโอต่อไป34 วิเองนะ สั้นๆในการดูวิดีโอก็ 5 งานก็ประมาณ วันละนาทีกว่านะ เห็นนะ สังเกตแถบสีฟ้าน้ำเงิน วิ่งไปละ จะสุดแล้ว กด complete พร้อมที่จะดูวิดีโอต่อไป หรือว่าจะ refresh ดูหน้าจอก่อนก็ได้ว่าวิวมันขึ้นไหม ขึ้นแล้วนะ 1 วิวนะ ดูไปแล้ว แต่อันแรกรู้สึกว่าจะไม่สุด เน็ตไม่ค่อยดี ก็ดูจนครบอ่ะ ดูครบแล้ว หรือว่าดูจบแต่ละอันแล้วก็ refresh ดูยอดวิวขึ้นไหม ยอดเงินขึ้นไหม อันนี้ก็เห็นแล้วนะว่ามียอดขึ้นนะคะ สำหรับอันแรกเดี๋ยวค่อย refresh อีกทีหนึ่งว่ามันให้เราดูใหม่ไหม ในอันแรกที่ดูไม่จบนะ ดูไปแค่ 31 วิ ตอนนั้นยังไม่ complete นะ เดี๋ยวดูให้ครบก่อน ดูให้หมดก่อน นะหลังจากที่ดูมาครบ5อันแล้ว ดูครบ5อันแล้วนะ แต่ว่า เหมือนยอดยังไม่ถึงเนี่ยมันมีแจ้งเตือนแบบนี้นะ น่าจะเป็นอันแรกที่ติดปัญหา อินเทอร์เน็ตขัดข้อง ก็เดี๋ยว refresh แล้วก็เดี๋ยวค่อยกลับไปดูอีกทีหนึ่งว่ามันให้กดใหม่ไหมนะ ยอดต้องขึ้นน่ะ มันจะมีแจ้งเตือนนะ ถ้าเกิดว่ามีอะไรผิดปกติอย่างเงี้ยจะเป็นตัวสีแดงแจ้งเตือนแล้วก็อย่างตะเกียบบอกว่าเดี๋ยววิดีโอจะมีใหม่ คือพรุ่งนี้ดูอีกที พรุ่งนี้ดูอีก คือเราต้องดูทุกวันอะ ใช้เวลาหน่อยเดียวต่อวัน เดี๋ยวนี้จะพาเขาไปดูบัญชีดู Account นะ ก็มี Dashboard มี Referral นะ หน้าโปรไฟล์ หน้าการถอนนะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูตรง Referral อันนี้เป็น detail รายละเอียด มีลิงก์นะ ลิงก์สมัครของเรา เรา Copy ได้ ในการสมัคร ต่อจากลิงก์ของเราเนี่ย ถ้ามีเพื่อนสมัครต่อนะ เขาสมัครต่อฟรีเนี่ย สมัคร1คน เราจะได้อยู่ที่1เหรียญเลยนะ เขาจะให้ที่1เหรียญเลยต่อการสมัครฟรี1คนนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็สามารถเอาไปแนะนำเพื่อนได้ สมัครดูง่ายๆอ่ะ ดูฟรี แต่ต้องมีกระเป๋า PayPal นะ จากที่จะได้วันละ 2.48 ดอลลาร์นะ ก็แนะนำเพื่อนเพิ่มก็ได้ 1 คนต่อ 1 ดอลลาร์ อันนี้เป็นหน้าโปรไฟล์เนาะ ก็ ปิดชื่อบัญชีด้านบนไว้นิดนึง ก็ไม่เป็นไร หน้านี้สามารถที่จะเปลี่ยน password ได้นะ แล้วก็จะคลิกการถอนตรงนี้ ดูการถอนตรงนี้ได้นะคะ มี change password มี withdraw เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในหน้า withdraw กัน เนี่ยนะ เลือกถอนได้หลายช่องทาง มี Western Union มี PayPal แต่เราก็จะเลือกหลักๆเป็น ถอนเข้ากระเป๋า PayPal กัน เดี๋ยวไว้สะสมครบ 80 ดอลลาร์ก่อนนะ ก็จะถอนได้เพราะว่าในส่วนของ PayPal เขามีขั้นต่ำการถอนอยู่ที่ 80 ดอลลาร์ ก็วันละ 2.48 ดอลลาร์โดยเฉลี่ยก็นับเอาว่า กี่วันนะคะ วันละไม่กี่นาทีเองดู เนี่ยนะคะ PayPal withdraw 80 US ดอลลาร์ ถ้าใครยังไม่มีกระเป๋าก็สมัครได้นะคะ ที่ลิงก์ สมัครกระเป๋า PayPal จะอยู่ใต้คลิปนี้นะ รวมถึงลิงก์การสมัครกด เว็บ Win Tub ด้วยนะ สมัครฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะ อันนี้ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน ไว้ให้ครบ 80 ดอลลาร์เมื่อไหร่ แล้วจะมาถอนให้ดูนะ เขาก็มีที่ติดต่อได้เป็น เขามี Gmail นะ มี Gmail ช่องทางติดต่อเป็น Gmail ดูรายละเอียด detail ได้จากข้างล่างนะคะ กดเข้าไปดูแล้วก็เลื่อนหน้าจอขึ้นสุดๆ อันนี้ก็เป็นหน้าการถอนนี่มีรายละเอียดนะ จากที่ตะกี้เรา ดูในส่วนของวิดีโอแรกที่ดูไม่สุดนะ เดี๋ยวลอง refresh ดู อีกทีหนึ่งว่ามันจะให้ดูไหม เดี๋ยวลองคลิกดูเลย เพราะว่ายอดที่ขึ้นยังไม่ถึง 2.48 เดี๋ยวดูวิดีโอนี้เสร็จ แล้วก็เดี๋ยวจะ refresh ดูอีกทีว่ายอดขึ้นไหมนะ มันง่ายมากเลยนะ สมัครลิงก์ข้างล่างได้เลย สมัครก็ลองเข้าไปกดดูเลย ส่วนกระเป๋าเนี่ยเอาไว้ผูก เอาไว้ระบุตอนที่ เรามียอดที่สามารถถอนได้ก็คือ 80 เหรียญนี่ก็ไม่น้อยนะ ประมาณ 2,400 อ่ะ 2,400 บาท งานง่ายๆเนี่ยทำที่ไหนก็ได้ เข้าห้องน้ำก็กดเสร็จแล้วนะ เวลาเดินสุดแล้วกด complete แล้วเดี๋ยวมาดูยอดกัน รีเฟรชหน่อยดี อาจ้า ยอดขึ้นนะ จากตอนแรกอยู่ที่ 5 เหรียญ ตอนนี้อยู่ที่ total ทั้งหมด 7.95 เหรียญนะ ยอดวิวขึ้น 6 เพราะตะกี้เข้ามาดูซ้ำ เพราะว่ามันดูไม่สุดเนาะ แต่มันนับให้เป็น 6 วิว ส่วนโฆษณาที่เห็นอยู่ด้านบนตรงนั้นไม่ต้องซีเรียสนะ ก็สามารถกดปิดออกไปได้เลย detail รายละเอียดก็ไม่มีอะไรมากนะ สิ่งที่ต้องใช้ก็คือ Gmail นะ แล้วก็กระเป๋า PayPal ที่จะต้องมี สมัครเสร็จแล้วก็อย่าลืมยืนยันตัวตน เปิดการใช้งานให้เรียบร้อยนะ พร้อมสำหรับการรับกระตัง อันนี้รับฟรีเลย งานฟรี ฟรีจริงๆ เอาไว้ครบ 80 ดอลลาร์จะมาถอนให้ดู คลิปนี้ก็ขอบคุณอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามกันไว้นะคะ เป็นกำลังใจให้กัน แค่นี้ขอบคุณค่ะ